Repeat after me. I am a revolutionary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 .
คุณฆ่านักปฏิวัติได้ แต่คุณหยุดการปฏิวัติไม่ได้
You can murder a liberator, but you can't murder liberation. I'm gonna die for the people because I live for the people. I live for the people because I love the people.
JUDAS and the Black Messiah สุดยอดภาพยนตร์ชีวประวัติที่พร้อมปลุกทุกหัวใจแห่งประชาธิปไตยให้ลุกขึ้นสู่
And you can murder a freedom fighter, but you can't murder freedom.
การันตีความยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยการเข้าชิง 6 รางวัลออสการ์รวมถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผลงานล่าสุดจากไลออน ครูเกอร์นักสร้างหนังมือฉมัง ผู้อยู่เบื้องหลังหนังบ่มแชมป์เลือดนักชก CREED และหนังซูเปอร์ฮีโร่ผิวสีเรื่องแรกของ MCU Black Panther คว้าตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างนำเรื่องจริงอันห้าวหาญของชายที่กล้าลุกขึ้นสู่ต่อต้านอำนาจที่ไม่เป็นธรรมของรัฐบาล
I am the people. I'm not the pig. You got to make a distinction.
เขาคนนี้คือเฟร็ด แฮมตัน นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองต่อกรกับพลังมืดที่กีดกันความเท่าเทียมก่อนที่เขาจะกลายเป็นเป้าสังหารถูกรัฐบาลสั่งฆ่าเพียงเพราะความเห็นต่าง
Nothing's more important than stopping fascism because fascism will stop us all.
นี่คือเรื่องราวในยุค 60 โมงยามแห่งชีวิตและความตายของเหล่านักเคลื่อนไหวผิวสี เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจและคนผิวสีย่ำแย่ลงทุกที ภาพของคนถูกทุบตีด่าทอ โดนปืนชี้หน้า ตอกย้ำความเป็นประชาชนชั้นล่างของพวกเขา ในประเทศที่โอ้อวดว่าตัวเองนั้นเป็นดินแดนแห่งเสรี
America's on fire right now.
หลายคนอาจจะคุ้นชินกับชื่อของมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์ชายเจ้าของวลีดัง ผมมีความฝัน เรื่องราวของชายที่ต่อสู้อย่างสันติเพื่อสิทธิพลเมือง ถูกนำมาเล่าขานบนจอภาพยนตร์นับครั้งไม่ถ้วน เช่นเดียวกับมัลคอม เอ็กซ์ นักเคลื่อนไหวขั้วตรงข้ามของมาร์ติน ที่เชื่อว่าการใช้กำลังต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิที่พวกเขาพึงมีคือวิธีสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง
We're nonviolent with people who are nonviolent with us.
ไม่เพียงแค่เรื่องราวของเขากลายเป็นภาพยนตร์สเกลมหากาพย์นำแสดงโดยเดนเซล วอชิงตัน แนวคิดของมัลคอม เอ็กซ์ยังก่อให้เกิดพรรคเสือดำ Black Panther Party ขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง ที่ติดอาวุธไว้ต่อกรกับทางรัฐบาล เพิกเฉยต่อคำสั่งของตำรวจ ซึ่งต่อมาถูกทาง FBI หมายหัว ว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ จนทำให้กลุ่มผู้นำของพรรคเสือดำไม่ว่าจะเป็น Huey Newton และบ๊อบบี้ซีลถูกจับกุมดำเนินคดี จนผู้คนทุกหมู่เหล่าออกมารวมตัวประท้วงหน้าศาล นาทีนั้นเองคือเวลาผงาดของผู้นำคนใหม่เฟร็ด แฮมตัน หนุ่มหัวก้าวหน้าที่ทุกคำพูดที่ไหลออกมาล้วนเต็มไปด้วยเสน่ห์ให้คล้อยตาม
That you can jail revolutionaries, but you can't jail a revolution.
เฟร็ด แฮมตันคือประธานของ Black Panther สาขาเอลินอยส์ เขาไม่ได้ขับเคลื่อนแค่กลุ่มคนผิวสี แต่ยังก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรสายรุ้ง The Rainbow Coalition ควบรวมผู้คนจากทุกชาติพันธุ์ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว เพื่อขับเคลื่อนขบวนการเปลี่ยนแปลงสังคม และกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
That's the people thing. Socialism is the people. You're afraid of yourself. If you're afraid of socialism, you're afraid of yourself.
เฟร็ด แฮมตันไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการใช้ความรุนแรง เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชน แจกจ่ายอาหารเช้าให้เด็กๆ เปิดคลินิกฟรีให้ชุมชน สอนหนังสือคนยากไร้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนที่ภาครัฐมองข้าม
Everything would be all right if everything was put back in the hands of the people. And we're going to have to put it back in the hands of the people.
แต่เพราะความโดดเด่นเกินหน้าเกินตาทำให้เจ เอ็ดการ์ ฮูเวอร์ ผู้อำนวยการของ FBI มองว่าเขาเป็นดั่งเสือร้ายที่ต้องถูกพญาเหยี่ยวถอนเขี้ยวเล็บ พร้อมออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่หาทางหยุดการเคลื่อนไหวของ Black Panther เรื่องราวของเฟร็ดและกลุ่ม Black Panther ในช่วงยุค 60 ถึง 70 ต่างถูกควบคุมสื่อโดย FBI ประวัติศาสตร์ของเขาถูกลดทอนและบิดเบือน โดยกลุ่มคนที่คอยกดขี่ข่มเหงและสังหารเขาอย่างเลือดเย็น ผู้คนส่วนใหญ่รับรู้เรื่องราวของเขาเพียงแค่ความตายที่ไม่ชอบธรรม โดยหารู้ไม่ว่าเฟร็ด แฮมตันอุทิศตนเพื่อสังคมไปมากเพียงใด
But when I leave, you can remember I said with the last words on my lips that I am a revolutionary.
Deputy Chairman Fred Hampton of the Illinois Black Panther Party.
ถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวของวีรบุรุษผู้เคยมีลมหายใจ จะถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
The Black Panthers are forming a rainbow coalition of oppressed brothers and sisters of every color.
ผู้กำกับไฟแรงอย่างชาก้าคิง และผู้เขียนบทวิลเบอร์สัน ไม่ได้ต้องการให้เรื่องราวของเฟร็ดแฮมตันถูกบอกเล่าตามขนบของหนังชีวประวัติทั่วไป พวกเขาผสมผสานความเป็นหนังชีวประวัติอันทรงพลัง พาคนดูไปสำรวจแง่มุมชีวิตของเฟร็ดแฮมตัน ที่มีหลากหลายมิติ เข้ากับความเป็นหนังอาชญากรรม ที่จะเปิดโปงความเน่าเฟะทางความคิด และระบบที่ล้มเหลวของทางภาครัฐ ที่กลัวการเสียอำนาจ จนมองประชาชนที่คอยจ่ายภาษีเป็นศัตรู และเล่นงานพวกเขาโดยไร้ซึ่งความชอบธรรม
The Black Panthers are the single greatest threat to our national security. Our counterintelligence program must prevent the rise of a black messiah.
สปอตไลท์ของเรื่องจึงถูกแบ่งมาฉายลงที่วิลเลียมโอนิลหัวขโมยที่พลาดท่าถูกทางการจับตัวจากคดีลักรถ และยังโดนกดดันให้หักหลังเพื่อนร่วมชาติพันธุ์รับงานเป็นไส้ศึก
You're looking at 18 months for the stolen car, 5 years for impersonating a federal officer, or you can go home.
แทรกซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเสือดำคอยจับตารายงานความเคลื่อนไหวทุกฝีก้าวของเฟร็ดแฮมตัน ชายผู้ช่ำชองในการปลูกปั่นพลังทางการเมือง จนเกิดการเคลื่อนไหวทางสังคม
We in the Black Panther Party don't believe in no culture except revolutionary culture. What we mean by that is a culture that will free you.
ที่แม้แต่ทางรัฐบาลที่ถือปืนชี้หน้าประชาชน ยังต้องหวั่นเกรง
Neutralize him by any means necessary.
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม แต่มันยังเป็นมหากาพย์การต่อสู้ทางจิตใจของชายที่ต้องชั่งน้ำหนัก ระหว่างศีลธรรม ความผิดชอบชั่วดี เพราะยิ่งนานวันเข้า ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเฟร็ดก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นทุกที
You ain't tell me it was gonna be like this. These ain't no terrorists.
เช่นเดียวกับความกดดันจากรัฐบาลที่ส่งเขามาเป็นสาย
We got a rat, man.
ท้ายที่สุดแล้ว เขาจะยอมสยบต่อชายที่เชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงประเทศ หรือยอมจำนนต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมของรัฐบาล
We not gonna win this war. So we gotta do something big and we gotta do it now.
พบการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเดนิเอล คาลูยา นักแสดงผิวสีฝีมือพระกาฬที่แจ้งเกิดจากหนังระทึกขวัญดีกรีออสการ์ Get Out ผู้ไม่เคยหยุดสร้างสีสันให้แก่วงการภาพยนตร์ ด้วยผลงานคุณภาพอย่าง Black Panther Widows และ Queen and Slim ตอกย้ำว่าเขาคนนี้สามารถสวมวิญญาณเป็นได้ทุกบทบาท
It's not a question of violence or non-violence. It's a question of resistance to fascism or non-existence within fascism.
ไม่เพียงแค่ทีมผู้สร้างเท่านั้นที่มองว่าเขาคือตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ลูกชายของคนต้นเรื่องอย่างเฟร็ด แฮมตันจูเนียร์ก็เห็นตรงว่ามีเพียงคาลูยาเท่านั้นที่จะสามารถถ่ายทอดบารมี เลือดเนื้อจิตใจของผู้เป็นพ่อออกมาได้อย่างถึงอารมณ์ที่สุด ลาคิสแตนฟิลด์นักแสดงหนุ่มฝีมือซ่อนลายจาก Knives Out และ Uncut Gems ครุ่นคิดอยู่นานกว่าที่เขาจะมารับบทเป็นวิลเลียมโอนีลชายที่ถูกตีตราว่าเป็นคนทรยศ แต่เมื่อเขาได้อ่านบทภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยมิติ เขาก็พบว่าท้ายที่สุดแล้วนี่คือเรื่องราวของมนุษย์ ทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ไม่มีอะไรขาวสว่างหรือดำสนิท ทุกสิ่งล้วนเป็นสีเทา เสริมทัพความเยี่ยมด้วยเจสซี่เพลมอนส์นักแสดงสมทบเจ้าบทบาทจาก Breaking Bad รับบทเป็นรอยมิเชล เจ้าหน้าที่ FBI ที่บ่มเพาะภารกิจแทรกซึมของโอนีล พร้อมฉายภาพมุมมองความคิดของรัฐบาล ที่มีต่อกลุ่ม Black Panther
Does anybody else know about me?
No one knows your identity.
Are you sure?
และพบกับการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ของนักแสดงสาวดาวรุ่งโดมินิกฟิชแบ็กจาก Project Power รับบทเป็นเดโบราห์จอห์นสันคนรักของเฟร็ดแฮมตันผู้คอยสนับสนุนเขาทุกย่างก้าว
Like the masses, I was in awe when I first laid eyes on all the things you are. I heard that speech. I knew we'd make noise. I just thought it'd be in the streets. Perhaps we're here for more than just war with these bodies. We scream and we shout and we live by this anthem. But is power to the people really worth their ransom?
When I dedicated my life to the people, I dedicated my life.
You get to go out there and talk about dying a revolutionary death because you don't have another person growing inside your body.
ร่วมเป็นสักขีพยานของภาพยนตร์เรื่องเยี่ยมแห่งปี การันตีด้วยรางวัลใหญ่จากทุกเวทีชั้นนำจดอ Just Do It ดูมาแล้ว ขอบอกเลยว่านี่ คือภาพยนตร์ที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งแห่งปี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนผิวสี แต่มันคือการตีแผ่ความโสมมของรัฐบาล ที่ปลุกปั่นให้ประชาชนคนธรรมดา ถูกตีตราว่าเป็นศัตรูของชาติ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอำนาจเป็นของประชาชน และสักวันหนึ่งอำนาจที่ไม่ชอบธรรมต้องถึงคราวล่มสลาย
Anywhere there's people, there's power.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังชีวประวัติเรื่องไหน คือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ JUSTดูIT พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย